ดูหน่อที่ 3ต่อนะครับ สูงๆหน่อย สูงเลย เอาตรงแกนกลางมันเลย
โอ้ย น้ำ น้ำ
ระวัง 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 ต้นนี้น่าจะแผลเดียวนะครับ คิดว่า แล้วก็เอารากข้างล่างออก โอ้โห แน่นเลย
มันทะลุแล้ว
นะ เดี๋ยวตรงกลางอีก ว้าว จริงๆด้วย รากเยอะนะครับ
กำหาบ่
ขาดหรือยังเนาะ
ขาดแล้ว
แล้วเหลือแต่รากข้างล่างครับ อันนี้ โอ้ย โอ้ ดึงได้อยู่ ดึงได้อยู่ครับ โอเค เราถมดินไว้นะครับ มันก็เลยรากมันก็ลงข้างล่างไปด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ตัดบ่ เสียบเลยก็ได้ ตัดรากไปเลย เอ้ย
รากมันครับ
โอ้โห โชว์หน่อย
ดินได้เลยครับ
นี่ ถมดินไว้ก็รากเยอะนะครับ นี่
ดินเลย
สามหน่อไปแล้ว
มันมัด เพื่อกันคายน้ำสิ
แล้วหน่อสุดท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นหน่อสูงหน่อย รากคงยังไม่ลงดินนะครับ ก็เอาไปพร้อมกันเลยนะครับ
ลงคือเก่า